ก็อาจจะ stream ยาวหน่อย แต่ถ้าว่า lag ผมก็อาจจะหยุด stream ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมไม่รู้เลยว่าคอมมัน lag ไม่ lag ยังไงนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็ฝากฝากด้วยแล้วกันนะครับ ว่า lag หรือไม่ lag ยังไงก็รบกวนด้วยแล้วกัน ว่าผมก็ไม่ไม่รู้เลยว่ามัน lag หรือไม่ lag นะครับยังไงก็ขอรบกวนเพื่อนๆหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ส่วนภาพเดี๋ยว ลองดูว่ามันจะปรับเป็น เอช ดี ได้ไหม เดี๋ยวผมลองตั้งค่าให้มันทำเป็น ให้ให้ปรับเป็น เอช ดี ได้แล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนถ้าไม่ไม่ทำเลยมันจะดูภาพกากไปหน่อยปะ กากปะ อืม กากใช่ไหมเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันเนาะ พอดีก็เป็นมือใหม่ด้วยแล้วกัน มือใหม่ด้วยแหละฮะ ก็เลย ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ เป็น normal ไม่แน่ใจว่าไอ้เรื่องการปรับปรับคุณภาพเป็น High เนี่ย เราเราต้องทำในในใน YouTube หรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจ พอดีกำลังเพิ่งเพิ่งทำนะครับ หัดทำอยู่ อืม ก็ใจเย็นหน่อย อย่าด่าผมเนาะ ส่วนถ้าถ้าใครใครปรับเป็นหรือยังไงเป็นนะครับ ก็สอนผมได้ สอนผมหน่อยแล้วกัน เออ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ สอนผมหน่อยก็ดี อืม เพราะผมก็อยากรู้ว่ามันสามารถปรับภาพเป็นไฮได้หรือเปล่านะครับ มันทำยังไงถึงจะชัดอะไรอย่างนี้ อืม นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำยังไง เพราะผมกลัวว่าเวลา stream เนี้ยมันจะ lag เดี๋ยวผมหยุด stream สักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมา stream ใหม่เนาะ ลองตั้งค่าก่อนว่าจะได้ผลหรือเปล่ายังไงหรือเปล่าก็ลองดูหน่อยแล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวลองลองดู แล้วกันเนาะ เพราะพอดีผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่า มันก็ไม่ขึ้นให้อ่ะ ทำไมถึงไม่ขึ้นอ่ะ หรือว่าในการรับชมตอนนี้มันมันตั้งไม่ได้วะ ใครใครรู้บ้างครับ ฮัลโหล ฮัลโหล บอกผมหน่อยก็ได้นะ แต่พวก bitrate พวกอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรเลยนะ ไม่ให้มัน rate เลยก็ได้ เพราะว่าผมจะลอง test ระบบด้วย เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ว่าในเกมจะแหลกหรือไม่แหลกก็ลองดูหน่อยเนาะ เนาะ ใครที่ว่างดูก็รบกวนช่วยเช็คให้ผมหน่อย แล้วก็พิมพ์ให้ผมในช่องแชทด้านซ้ายมือ ด้านขวามือให้ผมหน่อยแล้วกัน เพราะว่าผมก็อยากรู้ว่ามันแหลกไหมนะครับ อ่ะ ยังไงก็ ถ้าแหลกหรือไม่แหลกไงก็พิมพ์บอกผมในช่องแชทให้หน่อยแล้วกันเนาะ อืม เดี๋ยวผมขอลองหน่อย นะครับ ถ้าแหลกก็พิมพ์พิมพ์บอกในช่องแชทเลยนะครับ ว่าแหลกผมจะได้ หาวิธีการตั้งค่าใหม่นะครับ ถ้าไม่แหลกก็ ก็น่าจะโอเคอะ ไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผม ลองดูสักหน่อย แต่ผมคาดว่าน่าจะไม่แหลกนะครับ ถ้าไม่แหลกก็ดีเลยเนาะ แต่ถ้าแหลกก็บรรลัยหน่อย นะครับ ไงก็ลองดูดูกันหน่อยแล้วกัน แล้วก็บอกผมหน่อย ว่าแหลกหรือไม่แหลกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆ แหลกไหมอะครับ ฮัลโหล แหลกปะ แหลกปะ แหลกไหม อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมแล้วกัน แหลกก็บอกเลยนะครับ โอ้ย เกิดซ้อนเลย อ่ะ เกิดซ้อนทุเรศนะครับ งี้ผมดิสเลยแล้วกัน อ๋อตายด้วยโหทุเรศมากอะ <laughs> ลงมาเจอซ้อนเงี้ยแย่แย่แย่จริง แย่มากเลยอ่ะวิ่งวิ่งช้าเลยเห็นถือปืนแลลงไปหน่อยเดียวนี่เอาใหญ่เลยนะพวกมึง แหลกแหลกไหมอ่ะในเมื่อเมื่อกี้ตอนวิ่งแหลกปะครับถ้าไม่แหลกไม่แหลกอาจจะ stream ยาวเลยแหลกปะบอกผมหน่อยแล้วกัน พอดีผมเพิ่งลงวิดีโอมาใหม่ก็เลยอยาก test นิดนึงแหลกไม่แหลกไงก็แจ้งผมหน่อยเนอะ ซื้อชุดใหม่ลงก็ได้วะ ตอนนี้พอดี เจ้าของเซิร์ฟเขาสนับสนุน จี ซี มาให้แล้วนะฮะในการ stream ถ้ามันไม่สนับสนุนเราก็ไม่ stream ให้มัน <laughs> ถือไปใหม่ก็ได้อะ เดี๋ยวรอดูให้หน่อยเนาะตอนลงเซิร์ฟอะ lag ไหมอะผมอยากรู้แค่นั้นแหละ อ๋อหวัดดีหวัดดีพี่โรสด้วยครับหวัดดีด้วยครับ คีย์บอร์ดดังเหรอคีย์บอร์ดมันเป็น blue switch อะมันจอกแจ๊กไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวลองดูให้หน่อยนะอ่ะลงลงเซิร์ฟแล้วครับว่ามัน lag ไม่ lag ไงก็ดูให้นิดนึง ถ้าไม่ lag เดี๋ยว stream ให้เดฟหนึ่งดีกว่าอยากยิงไก่ <laughs> คอมไม่มีการ์ดจอมีใครสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนการ์ดจอให้ไหมครับ <laughs> อ่ะเจริญแล้วกูซื้อคีดมาคีดซูเปอร์วีซื้อมาแต่ไม่เอาคีดลงเออเท่จริงๆ โอ้แม่งเกิดซ้อนอ่ะดูดิ ไอตัวเกิดซ้อนมึงวิ่งไปทางอื่นนะมึงอย่ามาหากูนะไม่เอา กู friendly กู friendly ฮัลโหล friendly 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 I'm friendly โอ้ดูดิ lag ปะ lag ไหมครับในเกม lag ไหม lag ไหมไม่ lag ใช่ไหม lag เปล่าฮัลโหล นี่เขาเรียกว่าการโกงนะครับเอากลเอาเอา แอล เอส ลงมานะครับแล้วก็ยังหน้าด้านเอา V เอาคีซูเปอร์ V ลงมาด้วยนะฮะ ไว้เผื่อ แอล เอส ลูกหมดนะครับเอาคีซูเปอร์ V ลูดหน้ามัน เออ ดูดิ เกิดซ้อนอีกแล้วอะ เจ้าของเซิร์ฟแม่งกากมากเลยเหี้ยแม่งไม่ทำจุดเกิดให้มันดีๆหน่อยเนาะโอ้แย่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  อ้าวแต่เกิดมากูยังเห็น วี เอส ขาวกูอยู่เว้ย โอ้ย วี เอส ขาวยังอยู่ วี เอส ขาวยังอยู่ แต่ไอ้บักหนุ่มบักหนุ่มเสื้อลายนี่แม่งเกิดซ้อนกู วิ่งไปชาร์จมันเร็วเพื่อนวิ่งไปชาร์จมันนู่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 นหลังตู้นู่น เออวิ่งไปงั้นแหละถูกต้องแล้วลูกถูกต้องที่สุด เออวิ่งไปเอามันลูก นี่ไง headshot ไปดีเหี้ย อ่ะเก็บ วี เอส กูด้วยไงล่ะ ไม่ธรรมดานะมึงเนี่ย โอ้เยอะมากอ่ะ แต่ผมดูใน stream ตัวเองผมดูมันเหมือน lag ๆยังไงไม่รู้อ่ะ เวลาคุณดูกันมันไม่ lag ใช่ปะไม่ lag จริงๆใช่ไหมอย่าหลอกผมนะ ผมเขินนะอย่าหลอกนะ ไม่ lag แน่นะ หลอกผมนี่ขอให้เป็นหมันนะเว้ย ไม่ได้ครับคุณออมสินชอบโปรไม่เอาครับ ไม่ได้ครับคุณออมสินไม่ผ่านนะคุณออมสินชอบโปร โหแล้วดูดิ แม่งตายตายแบบตายที่เดียวกันอะแล้วดูตอนเกิดดิ ไอ้เหี้ยเกิดซ้อนเป็นแสนเลย โหดูดิเกิดแล้ววิ่งไล่เลยอะ บางทีคนเรามันก็เกินไปนะครับพี่น้องครับ มึงไล่กูงี้มึงเอาปืนกูไปเถอะ อย่าเหลือไว้กูยิงเลย แย่นะออมสินเนาะแย่ แบบนี้ต้องบินแล้วเงี้ย วิ่งไวแล้ว งั้นอยู่ยาก โอ้ยนี่นี่ไม่มาโคนะครับยิงมือนะครับกดมือ ฟาร์มาสกดมือยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับผมอ่อน เพิ่งหัดจับนะฮะ โอ้เล่นไม่เป็นอ่ะฟาร์มาสอ่ะ เซิร์ฟแท้ใครคมๆสอนผมที เห็นไหมแล้วผมก็ตายอนาถจัง โอเคขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวเลิก stream ก่อนแล้วกัน เพราะรู้แล้วว่ามันไม่ lag เฮ้ยนี่เอาปืนปืนปืนนี้ไปแจกหน่อยแล้วกัน เออปืนแคนครับปืนแคนเอาไปขายเด็กในเซิร์ฟแท้ได้ปะวะ ได้วะออมเอาไปขายได้วะ บอกน้องน้องน้องพี่มีปืนแคนครบเลยน้องเอาเปล่า ก็บอกละร้อยเก้าเก้าน้องสนใจเปล่า <laughs> เอาไปขายเด็กในแคนเด็กเด็กดีกว่าน้องน้องพี่มีปืนแคนเว้ยสนใจเปล่า เอ ที เก้าเก้าอ่ะก็บอกก็บอกละร้อยแม่งไม่ดีนะครับอย่าทำนะนิสัยนี้ ดูดิคนเราอ่ะแม่งเกินไปเกิดมาแม่งก็ยิงกูเลย มึงให้กูเดินสักสองสามเก้าไม่ได้หรือยังไง โอ้โหดูดิ โอ้โดน วี เอส หลังอีกอ่ะอ่ะยิงกูให้ตายอ่ะ เฮ้ยโอเคครับงั้นก็แค่นี้ละกันขอบคุณมากจุ๊บ